อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาร้านอาหารไทยประยุกต์ ร้านนี้ชื่อว่าบ้านหิรัณยกุล หรือว่าหิรัณยกุลเฮาส์นั่นเอง บรรยากาศดีเหลือเกิน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามสวนหลวงร8เรามาคุยกับเจ้าของร้านสาวสวยของเรา คุณทิตินันเตชะกิจรุ่งเรืองอูจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เล่าให้เราฟังหน่อยธีมร้านเราเป็นยังไง
การตกแต่งของตัวบ้านจะเป็นสไตล์ไทย colonial นะคะ ส่วนธีมของอาหารจะเป็นไทยประยุกต์ที่ทางบ้านชื่นชอบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสูตรของทางบ้านเอามาใช้กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากเมนู
เป็นกรงทองหิรัญยกุลค่ะ อันนี้จะมี 3 ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นหมี่กรอบค่ะ
ค่ะ
ห่อด้วยกลีบบัวหลวงนะคะ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะชั้นที่
ค่ะ
2 เป็นม้าห่อค่ะ ทางบ้านก็เอามาดัดแปลงรองด้วยไส้ส้ม แล้วก็เป็นไส้ผัดกับไชโป๊นะคะ
ค่ะ
ส่วนชั้นที่ 3 นะคะจะเป็นขนมปังหน้าหมูค่ะ
ค่ะ
จะใช้ขนมปังแล้วก็หมูทอดกรอบๆทอดหอมอร่อยทุกอันค่ะ
ไปเมนูที่สองจ้ะ
เป็นปอเปี๊ยะข้าวซอยค่ะ ที่บ้านเนี่ยจะชื่นชอบทานข้าวซอยเวลาไปเที่ยว บวกกับคุณแม่ชอบทานปอเปี๊ยะด้วย ก็เลยเอาไส้ข้าวซอยมาผัดกับไก่นะคะ แล้วทำเป็นปอเปี๊ยะแล้วราดด้วยน้ำจิ้มข้าวซอย บวกกับเครื่องข้าวซอย ทานด้วยกันเป็นคำ
ตามไปอีกหนึ่งเมนูของบ้านหิรัญยกุลจ้ะ
เป็นเมี่ยงแซลมอนกลีบบัวนะคะ ของบ้านเราจะใช้เป็นบัวหลวงนะคะ แล้วก็ห่อกับแซลมอนหั่นเต๋าแล้วก็ชุบแป้งทอดนะคะ
ค่ะ
ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ใส่เครื่องได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ
ค่ะเมี่ยงปลาแซลมอนสวยด้วยคุณค่าทางโภชนาการได้ด้วยไปอีกหนึ่งเมนู
กุ้งเผาทางบ้านเราจะใช้กุ้งเผาขนาด 3 ตัวโลนะคะ ซึ่งมีเนื้อแล้วหัวขนาด balance กันกำลังดี ทานจิ้มคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษของทางบ้านเรานะคะ
ค่ะไปอีกหนึ่งเมนูไทยประยุกต์จ้า
ค่ะ อันนี้เป็นขาหมูเยอรมันนะคะ ทอดกรอบเพื่อที่จะให้มันกรอบนอกนุ่มใน ทางร้านจะเอาขาหมูหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเพื่อที่จะได้แบ่งทานกันเป็นคำๆกำลังดีนะคะ
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับเฟรนช์ฟรายและน้ำจิ้ม 4 อย่าง ซึ่งมีมายองเนส ซอสมะเขือเทศ น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
มีโซนไหนบ้างจ๊ะ
จะมีโซนห้องน้ำชานะคะ แล้วก็โซนด้านนอกเป็นร้านอาหาร ซึ่งติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
มีทั้งโซนชั้น
ค่ะ
1 และชั้น 2 ค่ะ
วันนี้หรีดก็ต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆที่บ้านหิรัญยกุลหรือหิรัญยกุลเฮาส์303เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่บ้านหิรัญยกุล ตั้งอยู่ที่ถนนสามเสนซอย303 หรือซอยสามพระยา ภายในโรงแรมบ้านหิรัญยกุล ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่บ้านหิรัญยกุลหรือหิรัญยกุลเฮาส์มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะคุณอู๋คะ
ค่ะสำหรับลูกค้า AIS นะคะ รับส่วนลดค่าอาหาร 10%เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกิน